ต้นกระจูดจำนวนมากในป่าพรุเขตพื้นที่จังหวัดนราธิวาส คือแรงบันดาลใจที่ก่อเกิดเป็นงานหัตถศิลป์ที่สร้างคุณค่าด้วยภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษสืบต่อกันมาในนาม กลุ่มบ้านทอนอามานจักสานกระจูด โดยครูพัชรินทร์ บินเจ๊ะมิง
เดิมๆชีวิตของดิฉันก็ มาจากฐานะยากจนมากเลยค่ะ เดิมเรียนจบปวชก็แต่งงานกับมุสลิมมันเดิมๆเป็นพุทธแล้วก็มาเข้าอิสลามแต่งงานกับอบังพอมาอยู่บ้านอบังไม่มีงานทำแต่บังเอิญในหมู่บ้านบ้านทอนขณะนั้นเป็นดงกระจูดชาวบ้าน ประมาณ 80% นี่จะสานเสื่อกระจูดอดีตแม่ยายก็สานเสื่อกระจูดแต่ว่าเขาพูดภาษายาวีดิฉันพูดไม่ได้เขาบอกว่า ถ้ามาอยู่ที่นี่ต้องมีอาชีพสานเสื่อกระจูดถึงจะอยู่รอด ก็ทดลองทำดูพอทำดูเสร็จสนใจเพราะว่าพอเสร็จผืนหนึ่งก็ไปขายก็ได้เงินมาก็ได้ มาเลี้ยงครอบครัว พออยู่มา ไปเจอเสื่อของชาวบ้านอีกคนนึงก็มีลายแม่น้ำมีลายลูกแก้ว ฉันก็เอามานั่งดู แกะทีละเส้นนับว่าข้ามยังไงยกยังไงสุดท้ายก็ทำลายแม่น้ำได้ทำลายลูกแก้วได้ พออยู่ต่อมาทางสมเด็จพระราชินี เขามีการจัดประกวดที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ฉันก็ส่งเข้าประกวดปี 2539ดิฉันกวาดมาได้3รางวัลสุดท้ายทางท่านผู้หญิงบอกว่าจะให้คุณพัชรินนี้รวบรวมกลุ่มแม่บ้านที่มีฐานะยากจน ตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มศิลปาชีพก็ให้จัดตั้งกลุ่มเมื่อปีพ.ศ. 2543
ผลิตภัณฑ์กระจูดของบ้านทอนอามานมีจุดเด่นตรงที่ มีความมันวาว ยิ่งใช้ยิ่งสวย ยืดหยุ่นได้ดีเป็นธรรมชาติ โดยเคล็ดลับจากภูมิปัญญาท้องถิ่นคือ การคัดเลือกต้นกระจูดที่ไม่อ่อนและไม่แก่เกินไป นำมาคัดเฉพาะลำต้นที่สมบูรณ์ จากโคนถึงปลายมีสีเขียว เพื่อให้ได้เส้นกระจูดที่ไม่มีตำหนิ นำมาคลุกกับดินขาวนวลผสมน้ำ จากนั้นนำมานวดและแช่ทิ้งไว้ 1-2 คืน และตากให้แห้งสนิท โดยตากในที่ร่มไม่ให้โดนฝนเพื่อกันเชื้อรา จึงนำมาล้างทำความสะอาด และทิ้งไว้ให้แห้งสนิทอีกครั้ง แล้วนำมารีดและสานเป็นรูปทรงต่างๆ ด้วยคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นได้ เป็นกระจูดแบบธรรมชาติ ไม่มีการเคลือบแข็ง เมื่อขยำสามารถคืนรูปทรงเดิมได้ ทำให้ได้รับการตอบรับจากตลาดทั้งในและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ความโดดเด่นเหล่านี้จึงเป็นเอกลักษณ์ซึ่งครูพัชรินทร์ภาคภูมิใจ ที่สามารถสร้างคุณค่าให้งานหัตถกรรมสานกระจูด เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางมาจนถึงทุกวันนี้ ในอดีตมีการสานกระจูดสำหรับเป็นสิ่งของเครื่องใช้ภายในครัวเรือน เช่น เสื่อกระจูดหรือที่เรียกว่าสาดจูด กระบุง ตะกร้า โดยสานเป็นลายขัดสองหรือขัดสาม แต่ด้วยใจรักและเห็นคุณค่าในงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านนี้ ทำให้ครูพัชรินทร์พัฒนารูปแบบกระจูดให้มีความร่วมสมัย โดยหัดย้อมสีเส้นกระจูด และพัฒนาลวดลายใหม่ๆ อาทิ ลายลูกน้ำ ลายลูกแก้ว ลายลูกแก้วผสมลายแหวน ลายสก๊อต ลายตัวแอล และพัฒนาด้านการย้อมสีให้สีไม่ตกและเส้นกระจูดไม่กรอบ นอกจากนี้ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ อาทิ ตูมูหรือที่ใส่ของ ตะกร้าก้นกลม ซองใส่เอกสาร
ปู่ย่าตายายอุตส่าห์สะสมภูมิปัญญากระจูดเอาไว้ให้รุ่นเรา เพราะฉะนั้นเรานี่ต้อง ขวนขวายหาคนรุ่นหลัง ให้สืบทอดต่อไป แต่มาปัจจุบันนี้ที่กลุ่มมีเด็กสาวๆอายุ 18 ปี 20 ปี เข้ามาทำนี่หลายคน คือว่าเขาจบแค่ม.6 ฐานะทางบ้านเขายากจนท่านก็ไปพูดบอกว่ามาสิมาทำกระจูด เพราะว่าอันนี้เป็นภูมิปัญญาของเรา
กระจูดบ้านทอนอามาน นอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แสดงถึงภูมิปัญญาที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของงานหัตถกรรมที่เป็นงานฝีมือ ที่ยังคงทำด้วยใจรักของคนในชุมชน การถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน เพื่อยกระดับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สร้างงานสร้างรายได้ และก่อให้เกิดชุมชนเข้มแข็ง พร้อมกับการรักษาไว้ ซึ่งเอกลักษณ์งานศิลปะพื้นถิ่นที่คงคุณค่าตราบนานเท่านาน